เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม LINE Rangers นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็วันนี้พิเศษหน่อยนะฮะ ก็จะมาสุ่มกาชานั่นเองนะฮะ ไปดูกันเลยครับ นี่ฮะ สุ่มกาชานะฮะ พร้อมกันหรือยัง อุปกรณ์ผมยังไม่อยากสุ่มนะฮะ ไป นี่ 300 รูบี้นะฮะ ก็ไป ถ้าพร้อมก็เริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งที่ 8 นะฮะ ครั้งที่ 8 กดตกลง กดตกลงแม่งเลยไอ้เหี้ย สาธุขอให้ได้เถอะ ผมจะปิดตานะฮะ ตัวแรก ผมจะปิดตา ตัวแรกนะครับ ผมจะปิดตา ได้อะไรเอ่ย โอ้โห ตัวนี้ผมว่ามันมี ผมว่าผมมีเยอะนะ ตัวที่สองครับ โอ้โห ตัวนี้ก็มีแล้วครับ ตัวนี้ ซึ่งผมได้เยอะมาก ทำไมไม่รู้ จะมาทำไมไม่รู้ ตัวนี้ผมก็มีแล้วครับ มีร่าง 8 ดาวสองตัว ร่าง 7 ดาว รวมอันนี้เจ็ด เอ้ย สองตัว จะมาอะไรกันนักกันหนาเนาะ ตอนนี้ก็มีแล้ว โอ้โห อยากจะร้องไห้ ต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ตัวใหม่อะไรเลย ไปครับ ลุยครับ อันนี้ก็มีร่างอุลตร้าแล้ว จะมาทำเพื่ออะไรวะ โอ้ ดูสิครับ ได้แค่นี้ครับ อยากจะร้องไห้มากนะฮะ ก็วันนี้วันที่อะไรวะเนี่ย วันที่ 10 ผมว่าสุ่มอีกครั้งเลยอะ เลยนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่เก็บไว้แล้ว บี้อะไรเนี่ย เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ ไปครับ ลุย จะได้ไหม สองครั้งแล้วนะ โอ้ โอ้โห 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 เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่ได้ตัวใหม่ครับ ไอ้ห่าเอ้ย มึง ไม่ให้กูเลยเหรอ ตัวใหม่มึงจะงบไปถึงไหนวะ โอ้ ตัวใหม่ก็ไม่ให้นะฮะ GM อะไรวะ GM มันทำอะไรเนี่ย โอ้ นะครับ ได้ทั้งหมด โอ้โห GM มันทำอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะ โอ้โห หมดตูดครับ ก็คลิปนี้น่าจะหัวร้อนพอสมควรแหละครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ